กราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายธรรมสัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะ ทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อม แล้วก็ขอสวัสดีญาติบุญญาติธรรม ที่เข้ามารับฟังเรื่องเล่านิทานของทานตะวัน ในตอนที่ 22 ตอนนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของทานตะวันเห็นมารยุ่งเหยิงที่มาเกาะพี่สาวอยู่ ก่อนที่จะเข้าเรื่อง ในการจะเล่าเรื่องเล่าของนิทานของทานตะวัน ก็ขอแนะนำข่าวสาร ข่าวบุญก่อนครับ สำหรับขณะนี้มหาวิทยาลัยธรรมิกราชกำลังก่อสร้างธรรมจักรใหญ่ที่สุดในโลก เป็นจุดรองรับพระธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่สื่อน้อมตรงลงมาอย่างพระนิพพานโดยองค์พระพุทธเจ้าน้อย แล้วก็ สื่อลงมายังหลวงแม่กจพรซึ่งเป็นลำโพงอยู่บนโลก มีการตรวจทานทุกอย่างโดยหลวงพ่อพระอาจารย์มานิตจนทุกอย่างสมบูรณ์ก็เป็นธรรมะลงใน YouTube ให้สาธุชนทั้งหลายได้รับฟังกัน เพราะฉะนั้น การได้ร่วมบุญในการสร้างธรรมจักรใหญ่ที่สุดในโลกจึงเป็นมหาทานบารมี ที่ต้องบอกกล่าวให้ผู้มีบุญทั้งหลายได้รับทราบ หากท่านเป็นคนหนึ่งที่จะได้ร่วมบุญนี้ก็เรียนเชิญนะครับติดต่อทางไลน์ของมหาวิทยาลัยธรรมิกราช ทาง ทานตะวันก็จะทิ้งภาพไลน์ให้ได้ดูกันนะครับ แล้วก็ติดต่อได้นะครับโดยตรงกับทางไลน์กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในสายธรรมสัมมาสัมพุทธะปัจฉิมาสัมพุทธะ สำหรับทานตะวันเองนั้นเป็นนักศึกษาออนไลน์ซึ่งไม่ได้เดินทางไปปฏิบัติธรรมที่มหาวิทยาลัยธรรมิกราช แต่ก็ยังเป็นนักศึกษารุ่น2ของมหาวิทยาลัยธรรมิกราช ทานตะวันปฏิบัติเช่นไรบ้าง ก็จะขอนำเทคนิคเหล่านี้มาแชร์ประสบการณ์ให้กับท่านที่อยู่ที่บ้านแล้วก็อยากจะปฏิบัติธรรมกับสายธรรมสัมมาสัมพุทธะปัจฉิมาสัมพุทธะเหมือนที่ทานตะวันนั้นได้ปฏิบัติจะทำอย่างไร ทานตะวันก็จะจัดสรรเวลา ทานตะวันก็มีกิจการมีงานต่างๆเหมือนทุกท่าน ผมก็จะจัดเวลาในช่วงเช้าผมจะตั้งนาฬิกาปลุกตอน 4:30 หลังจากนั้นทานตะวัน ได้สติแล้วก็จะอาราธนา ในการอธิษฐานจิตบอกว่าขณะนี้ ทานตะวันนั้น ขอ สวดพระคาถาพุทธจิตตะ เพื่อสิ่งใด นะครับเรื่องโน่นเรื่องนี้เรื่องนั่นเรื่องขัดเกลาจิตใจอะไรก็ได้กล่าวไปตามแต่ท่านปรารถนาทุกประการ เสร็จแล้วก็ท่องพระคาถาพุทธจิตตะ ในช่วงเช้าเลยครับ พุทธจิตตะพุทธจิตตะพุทธในระหว่างที่ทานตะวันท่องนั้น ก็จะมี2วิธีด้วยกัน วิธีแรกก็คือกำหนดจิต อยู่ที่ศูนย์กลางกาย แล้วก็สวดไป แล้วก็มีการดัน ขึ้นมาแล้วก็ลิ้นลวนแล้วก็ มีการ พูดภาษาจิตไปทานตะวันก็ไป ทำความรู้สึกกับเสียงขณะนี้ว่ามีความหมายว่าอะไรบ้าง หรือมีภาพอะไรเกิดขึ้นกับเราให้ได้เห็นเป็นเหตุการณ์ใดบ้าง ศึกษาไปเรื่อยๆครับทำใจเป็นกลางๆสวดอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง หลังจากนั้นทานตะวันก็ไปที่ YouTube กดคลิปธรรมะของมหาวิทยาลัยธรรมราช บทใดก็ได้บทปัจจุบันที่กำลัง แสดงอยู่ที่หลวงแม่ ได้ทำการแสดงธรรมออกมาหลวงพ่อได้ทำลงใน YouTube ในแต่ละวันเป็นปัจจุบันนั้น หรือช่วงไหนที่ไม่ได้มีการแสดงธรรมก็จะฟังธรรมะที่มีอยู่แล้ว1คลิป แล้วก็นั่งฟังเพราะว่าแต่ละคลิปก็จะมีเวลาประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็เราฟังเสร็จก็ปิดตาทำสมาธิไปเรื่อยๆครับ แล้วก็พอเสร็จแล้วก็อาราธนาศีล ในระดับที่ตนเองนั้นพอจะทำได้ แล้วอาบน้ำ แล้วก็เริ่มกิจกรรม ในวันนั้นครับ ช่วงเที่ยงมีเวลาหน่อยนะครับก็ ทำการ สวดพระคาถาพุทธจิตตะนะครับในช่วงเที่ยงเบาๆนะครับอยู่ที่ ไม่ได้ไปรบกวนใครมีจุดสงบของตัวเองก็เบาๆไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วก็มีการกรวดน้ำนะครับ กรวดน้ำหยาดน้ำ ช่วงค่ำตอนเย็นมาก็ฟังธรรมะหนึ่งคลิปนะครับสวดพระคาถาพุทธจิตตะนะครับอาจจะเปิดบทสวดมนต์นะครับสวดมนต์ตามในบทสวดมนต์ไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยธรรมราชก็ฟังธรรมะเหล่านั้น ไปแบบว่าให้ทันกับสถานการณ์ไปเรื่อยๆ ปฏิบัติเช่นนี้นะครับ ช่วงกลางวันถ้ามีเวลาว่างไม่มีอะไรที่มา เร่งเร้ามากนัก ก็จะเปิดธรรมะ ฟังคลอไปเบาๆนะครับ เรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ก็ปฏิบัติเช่นนี้เรื่อยมา ในตลอดระยะเวลา 4 ปี ที่จะเข้าสู่ 5 ปีแล้ว ก็เป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆครับ และทุกอย่างก็จะดีขึ้นเพราะว่าพอฟังแล้วก็น้อมมา ปฏิบัติตาม ที่ตนเองนั้นพอจะปฏิบัติได้ นะครับแล้วก็คลิปธรรมะบางคลิปก็ฟังซ้ำแล้วก็รู้สึกว่ามีความลึกซึ้งยิ่งขึ้นเข้าใจยิ่งขึ้นปฏิบัติได้ ดีขึ้นอย่างนี้ครับเป็นไปตามธรรมชาติ นี่ก็คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับที่ทวันได้ปฏิบัติ มาโดยตลอด ในการฟังคลิปธรรมะของ สายธรรมสัมมาสัมพุทธะปัจฉิมาสัมพุทธะ ก็มาสู่เรื่องราวนะครับของพี่สาว ทานตะวันก็กำหนดจิต เป็นห่วงพี่สาวเพราะว่าพี่สาวก็เริ่มมีเรื่องราวของโลกทิพย์เข้ามาเกี่ยวข้อง ก็ถ้าท่านสามารถมีตาทิพย์หรืออะไรเงี้ยครับก็ไม่อยากให้ท่านเหมือนในสังคมทั่วไปที่เขากำลัง ประสบปัญหากันอยู่ก็คือผู้ที่เห็นโลกทิพย์แล้ว เกิดมีกิเลสเข้ามาครอบงำอย่างนี้นะครับ รักโลภโกรธหลงเสียผู้เสียคนกันไปมากมาย เพราะว่า ทานตะวันได้ศึกษามากับสายธรรมสัมมาสัมพุทธะปัจฉิมาสัมพุทธะแล้วก็สายธรรมปัญญาธรรม ทั้งสองสายธรรมนี้ก็สอนให้เรานั้นอยู่ในกรอบของศีลธรรมสมาธิและปัญญา ความเป็นทิพย์ต่างๆก็จะสามารถนำมาเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนและตัวเราเองได้ ทำให้เรานั้นหลุดพ้นทุกข์ นะครับ หยุดการเกิดได้ แต่สำหรับท่านที่ไม่มีกรอบตรงนี้นะครับไม่มีกรอบของศีลธรรมสมาธิและปัญญา โอกาสที่จะความเป็นทิพย์นี้จะดึงเราไปสู่ ห้วงต่ำได้นะครับ ก็เลยกำหนดจิตไปดูพี่สาวนะครับ เอ๊ะวันนี้ทำไมผมพี่สาว ไม่เรียบเลยอ่ะ มีผมหยิกๆฝอยๆอยู่ข้างหลังเนี่ยครับ ก็เลยบอกว่าเฮ้ยใครอยู่ข้างหลังพี่สาวอ่ะ ออกมาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยว ออกมาฮะ เป็นผู้หญิงครับผิวดำๆเทาๆค้ำๆนะครับผมนี่ฟูหยองตาแดงก่ำเลย ก็เลยถามว่า ท่านเป็นใคร เขาบอกว่าเขาเป็นมารยุ่งเหยิง เห็นเขาจนได้ เขาอุตส่าห์มาได้กินละ คือตอนช่วงนี้พี่สาวของทานตะวันมีความยุ่งเหยิงมากครับ เรื่องการงานเรื่องลูกเรื่องสามีเรื่องบ้านเรื่องอะไรเนี่ย มีความยุ่งเหยิงนะครับมีเห็นอะไรก็รกลุงลังละเกะละกะการงาน ติดไม้ติดมือพันลุงลังทำอะไรก็มันยุ่งเหยิงไปหมดใช่ไหมอย่างนั้นนะครับ มารยุ่งเหยิงตัวนี้ก็เลยได้กินอาหารตรงนี้ของเขา พอทานตะวันเจอเขาก็โกรธนะครับ แต่ทานตะวันก็ ยังเอาไปไหนไม่ได้ครับมันยุ่งเหยิงว่าทานตะวันก็ยังไม่ได้เก่งนะครับที่จะ ปราบมาร หรือให้มารนั้นไปที่ไหนได้ แต่ก็บอกให้พี่สาวก็พยายามที่จะทำระเบียบนะครับทำทุกอย่างให้เป็นระเบียบ นะเพื่อที่จะให้หมดความยุ่งเหยิงแต่ก็เตือนนิดนึงว่าการทำระเบียบนั้นก็มีมาระเบียบด้วยนะพี่ พี่ก็พยายามทำเป็นกลางๆหน่อยนะ ก็พี่สาวก็มีการกระทบกระทั่งกับคุณแม่เพราะอยู่กันสองคนนะครับ ก็จะมีขยะอะไรรกรุงรังอะไร ทีนี้พอพี่สาวพยายามที่ทำความสะอาดเนี่ยจะเกิดอุบัติเหตุ ท่านบอกว่าเนี่ยเหมือนที่ท่านตะวันว่าจริงๆด้วยพอรู้ว่าพอมีมันยุ่งเหยิงก็พยายามจะทำอะไรที่มันเป็นระเบียบวินัย ปรากฏว่าพอทำปุ๊บเดี๋ยวสะดุดโน่นสะดุดนี่นะครับเป็นพงเป็นแผลกันวุ่นวายมากเพราะมันตอนนี้ ยังไม่ยอมไปไหนครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวท่านตะวันก็จะ หาวิธีเนี่ยที่จะปราบมันยุ่งเหยิงแต่ตอนนี้ต้องอาศัยมารระเบียบก่อนครับ ให้พี่นำมารระเบียบเข้ามาให้ได้ที่จะมาปราบมารยุ่งเหยิงแต่ก็อย่าไปเป็นระเบียบมากจนให้มารระเบียบเข้ามาควบคุมอีกนะครับ ต้องเป็นกลางๆอย่างนี้ก็ลองฝึกพี่สาวอยู่ แต่ตอนนี้หลังจากที่ไปเปิดประตูแล้วให้ทหาร สงครามโลกนั้นสามารถ เปลี่ยนภพภูมิได้ครับปรากฏว่าตอนนี้งานมาทับเลยครับตอนนี้ยุ่งเหยิงไปกันใหญ่ครับ มารยุ่งเหยิงนี่หัวเราะใหญ่เลยครับ เรื่องราวตอนนี้นะครับอาจจะดูเป็นเรื่องที่หลายท่าน ว่ามันเป็นเรื่องเอ๊ะเป็นไปได้ไหมนะครับสำหรับในเรื่องของโลกทิพย์แล้วนะครับทุกอย่างมันก็เป็นไปได้ นะก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ พอตอนนี้ก็ ที่จะ เห็นสิ่งเหล่านี้บ้างก็มีอะไรก็จะดูแลครอบครัวตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ ก็อยากให้พี่สาวของทานตะวันนั้นได้มีโอกาสเข้ามาสู่สายธรรมสัมมาสัมพุทธะปัจฉิมาสัมพุทธะเช่นเดียวกัน แต่ทุกท่านก็ต้องมีบุญสัมพันธ์ครับที่จะถึงเวลาถึงรอบของตนเอง นะทุกอย่างมันมีรอบของตัวเราเองนะครับ วันนี้ก็อยากสนับสนุนให้ทุกท่านนั้น สร้างสะสมบารมีบุญกันนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าการที่เรานั้นจะพ้นทุกข์ได้การที่เรานั้นจะบรรลุธรรมในระดับต่างๆได้ มันไม่ใช่เป็นเพียงแค่การสะสมบารมี แต่มันจะต้องมีการขัดเกลาเจียระไนเพื่อที่จะนะครับกำจัดเรื่องราวของกิเลสตัณหา นะครับให้ออกไปจากดวงจิตของเราแล้วก็มีการ สลายกรรมชดใช้กรรมตรงนี้นะครับให้ออกไปจากดวงจิตของเราอันนี้ก็คือจุดมุ่งหมายอันแท้จริงนะบางท่านนี่ก็สะสมบุญสะสมความดีไปเรื่อยไปเรื่อยแต่พอถึงบทที่จะเจียระไนนี่ก็ไม่ยอมที่จะเข้ามาเจียระไนนะครับมันก็เป็นผลไม่ดีด้วยนะครับเพราะทำให้เรานั้นหลงในบุญติดในบุญ ถึงเราจะเสียชีวิตไปแล้วไปเป็นเทวดาหรือเป็นพรหมอย่างเงี้ยก็ไปติดความสุขอยู่ตรงนั้นอีกนะครับ สุดท้ายพอบุญหมดก็ต้องมาเกิดอีกเพราะฉะนั้นการที่จะขัดเกลาเจียระไนนะครับตอนนี้สายธรรมสัมมาสัมพุทธะปัจฉิมาสัมพุทธะ ก็ จะรับนักศึกษา นะครับเข้ามาเป็นรุ่นๆตอนนี้มีอยู่แล้ว3รุ่นนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับก็ติดตาม โดยตรงกับ ทาง YouTube ของมหาวิทยาลัยธรรมิกราชก็จะมีข่าวสารประกาศออกมาหรืออาจจะฟังนิทานของทานตะวัน เวลาเขาประกาศรับนักศึกษารุ่นที่4ผมก็จะประกาศให้ท่านทราบนะครับ และก็สามารถที่จะเข้าไปเพื่อขอเป็นนักศึกษาได้ เพื่อรับการเจียระไนขัดเกลาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในยุคกึ่งพุทธกาลนี้นะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับทานตะวันก็ต้องขอ ลากันเพียงเท่านี้ก่อนแต่อย่าพลาดนะครับ วิดีโอต่อไป จะเป็นเพื่อนของพี่สาว มาขอให้ทานตะวันนั้นช่วย ในการสอนสวดฟอก และให้ดูด้วยว่ามีเจ้ากรรมอะไรที่กำลังเล่นงานเขาอยู่เพราะตอนนี้เขาทุกข์มาก จากที่เขานั้นเห็นพี่สาวและก็แม่ของทานตะวันนั้นมีการเปลี่ยนแปลง มีจากที่หมองคล้ำ มีความทุกข์อึดอัดใจเดี๋ยวนี้มีความสุขขึ้น มันคืออะไร เมื่อได้รับคำแนะนำจากแม่และพี่สาว ขอเรียกนามสมมุติว่าพี่บีนะครับ เธอก็ มีความสมัครใจที่จะเข้ามาสู่การสวดฟอกกับทานตะวัน ตอนต่อไปนะครับเรื่องราวจะเป็นยังไง มาพบกัน สำหรับตอนนี้ทานตะวันก็ต้องขอลากันก่อนนะครับ กราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายธรรมสัมมาสัมพุทธะปัจฉิมาสัมพุทธะ ทุกพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อม แล้วก็ขอกล่าวลาญาติบุญญาติธรรมทุกท่านสวัสดีครับ